อันนี้คือ ห้องนิเทศน์ครับกำลัง ทำการซ่อมคอมพิวเตอร์ครับที่ อาการเสียอยู่ครับ
ต้องอ้างวะโอ้นี่แน่นเหลือเดิมอ่ะ ออกไหมออกไหม
นี่ก็อ้าง
เออนี่มันอ้าง เดี๋ยวกันอันนี้
ตัวนี้มันต้องปลอมนี่เนาะ
มันต้องซุกนี่ก่อนมันซุกนี่
ตัวนี้พัดกลางเอาตัวนี้มันง่ายตามตัวนี้ต้องบีบลงด้วย
มีกะ
นี่เจ้าเพียให้มันแบบ นี่จะฮักกับมัน
หักก่อน
ฮักผมบอก
จริงๆต้องซุกนี่ไง
ตัวนี้ต้องซุก
เออเออ
ตัวนี้ติดตัวนั่นแหละ
ไปลงกัน โอเคได้นะ
ติดตัวนั้น